สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หลอนลี้ลับ
วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งปริศนาที่พิสูจน์ไม่ได้ โลกที่ความจริงถูกบิดเบือนด้วยเงาและความหวาดกลัว เตรียมพบกับคลิปจากกล้องที่จับภาพสิ่งเหนือธรรมชาติได้จริงๆ ตั้งแต่เงาดำปริศนาบนเพดาน ไปจนถึงวิญญาณแม่มดที่ล่องลอยอยู่ใต้แสงจันทร์ มองให้ดี เพราะบางที บางสิ่งอาจกำลังมองคุณอยู่ หากคุณพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่มองไม่เห็น แล้วร่วมไขความลึกลับไปกับเราแล้ว ก็อย่ารอช้า ไปเริ่มกันที่อันดับที่ ห้า กันเลยค่ะ อันดับที่ ห้า ภาพหลอนที่หัวไหล่คุณยาย มาเริ่มกันด้วยเรื่องราวจากคุณยายท่านหนึ่ง ที่กำลังบันทึกภาพความน่ารักของหลานชายเอาไว้ แต่แล้วกล้องก็จับภาพบางอย่างที่ทำให้ต้องขนลุก ลองสังเกตดีๆค่ะ บริเวณหัวไหล่ของคุณยาย ในวงกลมสีแดงนั้น คุณเห็นไหม มันคือภาพเงาคล้ายผู้หญิงผมยาว สวมชุดสีซีดๆที่ดูน่าขนลุกปรากฏอยู่ นี่คือภาพหลอนที่มาพร้อมกับความน่ารักของเด็กน้อย หรือเป็นเพียงจินตนาการ ลองตัดสินด้วยตัวคุณเอง อันดับที่สี่ ร่างดำปริศนาที่โรงงาน ต่อไปเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงงานแห่งหนึ่ง ที่ต้องตกใจเมื่อกลับมาดูกล้องวงจรปิด ในคลิปนี้ เราจะเห็นร่างสีดำปริศนาที่ค่อยๆเดินเข้ามาจากความมืดมุ่งหน้าสู่ตัวโรงงาน มันเป็นแค่เงา หรือเป็นการย่างก้าวของสิ่งมีชีวิตบางอย่าง ไม่ว่ามันจะเป็นอะไร การปรากฏตัวในยามวิกาลเช่นนี้ ก็ชวนให้สงสัยถึงวัตถุประสงค์ของมันจริงๆ อันดับที่สาม สิ่งที่ซ่อนอยู่ในโกดังเก็บอะไหล่ มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสถานที่ดูงานแห่งหนึ่งบริเวณชั้นสองที่ค่อนข้างมืดมิด ชายคนนี้กำลังเดินทัวร์อยู่พร้อมกับไฟฉายที่ส่องสว่าง ซึ่งเป็นบริเวณที่สว่างที่สุดในส่วนที่เต็มไปด้วยลังอะไหล่ที่ปัดน้ำฝนรถยนต์ เขาหวังว่าจะไม่เจออะไรน่ากลัว แต่แล้วความมืดก็เผยบางอย่างออกมา ลองจับตาดูให้ดีในคลิปค่ะ ว่าภายใต้แสงไฟที่ส่องไปรอบๆ จะมีอะไรแปลกประหลาดปรากฏขึ้นมาทักทายเขาหรือไม่ อันดับที่สอง วิญญาณแม่มดเหนือน่านฟ้าเม็กซิโก ข้ามมายังประเทศเม็กซิโกค่ะ ที่ซึ่งอาชญากรรมรุนแรงทำให้ต้องมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้าน แต่กล้องตัวหนึ่งกลับบันทึกภาพที่เหนือกว่าการปล้น ผู้เชี่ยวชาญปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ ได้ยืนยันว่าสิ่งที่เห็นในกล้องคือร่างเงาปริศนาที่ล่องลอยอยู่บนฟ้า พวกเขาเชื่อว่านี่คือวิญญาณของแม่มดที่ยังคงวนเวียนอยู่ในพื้นที่ เป็นหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดของการปรากฏตัวของวิญญาณที่เร่ร่อนจริงหรือ อันดับที่หนึ่ง ดวงตาสีขาวบนเพดานของวิลลี่โรเปส และมาถึงอันดับที่หนึ่งของเรา เรื่องราวจากวิลลี่โรเปส เขาเล่าว่า แฟนเขาบันทึกเสียงประหลาดที่มาจากบนเพดานห้องของเขาเอง วิลลี่บอกว่าเขายืนจ้องมองจุดนั้นอยู่นาน ก่อนจะตัดสินใจถ่ายภาพไว้ดูให้ชัดๆ ในวิดีโอนี้เราจะถูกชี้ให้สังเกตที่ช่องด้านบนเพดาน และสิ่งที่ปรากฏก็คือเงาดำคล้ายมนุษย์ ที่น่ากลัวที่สุดคือ ดวงตาสีขาวสะท้อนแสง มันคือผี สิ่งมีชีวิตประหลาด หรือสิ่งใดที่น่าสะพรึงกลัวที่ต้องมองลงมาหาพวกเขาจากความมืด น่ากลัวจริงๆ ค่ะ และนั่นก็คือทั้งหมดของ ห้า คลิปสุดหลอนที่เรานำมาให้คุณได้ร่วมพิสูจน์ในวันนี้ค่ะ จากเงาดำปริศนาบนเพดาน ไปจนถึงวิญญาณแม่มดล่องลอย คุณคิดว่าคลิปไหนคือของจริงที่น่ากลัวที่สุด และคลิปไหนที่คุณเชื่อว่าเป็นการจัดฉากหรือแค่ภาพลวงตา คอมเมนต์บอกเราหน่อยค่ะ อย่าลืมกดไลค์หากคุณชอบคลิปนี้ และถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวลึกลับน่าขนลุกอีกมากมาย ก็กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องของคุณไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี หรือไม่ก็ขอให้ได้เจอแต่ความหลอนกันทั่วหน้า แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ